ใครนะครับที่กำลังมองหารถครอบครัวครับพี่อยากได้รถไปใช้งานครอบครัวใหญ่ครับและเหมือนที่บอกครับที่สุดของความคุ้มค่าอยู่ตรงนี้นะครับพี่เพราะคันนี้ได้แบรนด์หลักได้ตัวท็อปได้ยอดนิยมและบอกก่อนว่าเลขไมล์ครับทั้งงวดผ่อนนะ ถูกมากโอ้โหจบครบในคันเดียวสวัสดีครับผมเต๋าตามสั่งสามเหลี่ยมออโต้ครับพี่วันนี้จะพามาดูเจ้าตัวนี้เลยครับรถที่คุ้มค่าที่สุดในตอนนี้และเหมือนที่บอกครับนี่คือตัวท็อปและ7ที่นั่งในไซส์กลางนั่นเองครับให้อะไรมาบ้างครับข้างหน้าครับพี่กระจังหน้าครับโลโก้ Honda ชัดแจ๋วแบบนี้ครับพี่สีเงินโครเมียมแบบนี้เลยและให้ดูครับไฟครับพี่ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะว่านี่คือไฟตัว Full LED ผสมกับตัวโปรเจคเตอร์ครับพี่หรือง่ายๆก็คือเอาดูง่ายๆครับตัวนี้จะเป็นไฟตัว BI Beam ตัวใหม่ครับให้ความสว่างมาก cut off โคตรคมเลยและตัวนี้รายละเอียดยิบมากครับพี่สำหรับในตัวไฟนะและตัวนี้ครับให้มาด้วยในส่วนของไฟตัดหมอกครับแล้วก็คิ้วด้านล่างจะเป็นตัวสีเงินโครเมียมนั่นเองครับ ดีไซน์ของรถครับพี่เหมือนที่บอกเป็นตัว5ประตูครับสีทั้งหมดจะเป็นโทนเดียวกันเลยคือสีขาวครับ กระจกหูช้างด้านข้างครับก็จะมีไฟ LED ที่ฝังเข้าไปด้วยด้านในแบบนี้เลย ในส่วนของตัวล้อครับพี่เหมือนที่บอกครับแม็กใหม่ยางใหม่ผมจัดมาให้แล้วครับกับตัวแม็กขอบ15ครับสภาพสวยแบบนี้ในตัวของยางเนาะถ้าเกิดยางเก่าเดี๋ยวจัดให้ใหม่ไม่ต้องห่วงครับในส่วนตัวของซุ้มนี่ครับพี่ดูครับ สภาพความสวยครับพี่ก็เหมือนที่บอกเนาะรถครับอาจจะไม่ได้ปีใหม่มากและก็ไม่ได้เก่ามากครับน่าใช้นะต้องบอกก่อนครับพี่หลายๆคนอาจจะมองหา อยากได้รถที่งวดผ่อนสบายๆผมก็เลยแนะนำเป็นตัวนี้เลยครับ มาดูด้านในกันหน่อยครับพี่ว่าให้อะไรกันบ้างครับนี่เลยครับ รายละเอียดของตัวด้านในฟิล์มครับพี่ติดมาให้ใหม่แล้วเรียบร้อยครบจบสวยงามเลย ตัวนี้รายละเอียดทั้งหมดครับพี่ก็จะเป็นพลาสติก PU ครับตัวนี้นะ จะเป็น PU สีดำทั้งหมดเลยตัดกับด้วยสีเทาเหมือนตัวด้านหน้าครับพี่ตามสไตล์ของรถเลยตัวนี้ครับก็จะดูได้ครับพี่ว่าตัวนี้ไม่เคยล้ม ไม่เคยชนไม่เคยล้มไม่เคยชนครับประวัติรถดีครับสภาพใสสะอาดสวยกริบ ตัวแผ่นเพจอยู่ครบครับพี่แล้วก็ด้านข้างไม่เคยแกะไม่เคยเก็บงานนะ เปิดมาดูที่สภาพด้านในครับนี่ฮะเห็นไหมพี่โอ้โหแน่นมากต้องบอกก่อนว่าแน่นมากครับนี่เลยโอ้โหนี่ครับสภาพรถก็จะเดิมสุดๆครับพี่นี่ครับเห็นผิวไหมครับจะออกเป็นเปลือกส้มครับก็คือเป็นสีผิวมาตรฐานของโรงงานแท้ๆเลยครับพี่นี่นะ สภาพความสวยได้เบอร์นี้เลย และดูด้านในครับภายในของรถตัวนี้ครับพี่ก็คือรายละเอียดที่มีให้นะนี่ครับ เล่มมีมาครบ จบทุกอย่างครับคันเดียวก็คือมาจากศูนย์โดยตรงเลยครับพี่เช็คศูนย์ตลอดครับรถบ้านแท้ต้องใช้คำนี้เนาะและดูสภาพด้านในครับพี่ไม่มีตรงไหนที่โทรมเลยมาให้ครบจบทุกอย่างครับรายละเอียดตัวนี้ก็เนียนเรียบไปเลยครับพี่แอร์แบ็ก2จุด เบาะครับตัวนี้เป็นเบาะหนังครับแต่งทรงมาแล้วเรียบร้อยสภาพสวยกิ๊บเลย เหมือนที่บอกครับพี่ในความเป็นรถ7ที่นั่งตัวนี้ครับด้านหลังเขาก็จะให้ความสวยมาค่อนข้างเยอะมากนี่ฮะก็จะให้ความกว้างด้วยความนั่งสบายด้วยในตามสไตล์ของรถครับด้านหลังตัวนี้ก็จะไม่มีอะไรเพิ่มเติมจากด้านหน้าเยอะครับพี่จะมีเพิ่มขึ้นมาก็คือปุ่มล็อกเด็กตัวนี้ครับถ้ากดล็อกก็คนที่อยู่ข้างในจะไม่สามารถเปิดออกมาได้นั่นเองครับเป็นปุ่มความปลอดภัยที่มีเพิ่มให้สำหรับตัวนี้ครับแอร์หลังตัวนี้จะไม่มีนะในด้านล่างครับจะมีช่องเก็บสัมภาระและตัวด้านบนครับพี่จะเป็นแอร์แยกนี่ไงครับ ก็จะแยกหมดเลยพี่ตัวไหนซ้ายตัวไหนขวาครับก็คือเอาง่ายๆด้านหลังไม่ร้อนแน่นอนและตัวนี้ก็ทำเป็นเบาะหนังให้ทั้งคันครับพี่เย็บด้วยด้ายสีแดงด้วยครับ นี่เลยก็สามารถนั่งได้และด้านกว้าง สบายครับนั่งแบบโอ้โหไม่ต้องถามถึงครับ มาดูส่วนของตัวด้านหลังหน่อยครับพี่ในสไตล์ของรถนะตัวนี้จะออกแบบมาเป็นคล้ายๆกับรถ5ประตูครับนี่เลยก็จะมีตัวไฟดวงที่3มาให้ครบเรียบร้อยได้เปรียบเพื่อนเยอะก็คือตัวปัดน้ำฝนด้านหลังครับพี่และตัวนี้ครับเห็นไหมชุดแต่งสเกิร์ตให้รอบคันทั้งด้านหน้าด้านข้างและด้านหลังด้วยแน่นๆแบบนี้ครับโลโก้ด้านหลังก็จะติดให้เห็นชัดเจนครับพี่ว่านี่คือตัวท็อป RS นั่นเองครับมีเซ็นเซอร์ด้านหลังเพิ่มมา2ตัวและก็จะมีในส่วนของไฟทับทิมด้วยระบบท่อเดิมทั้งหมดครับ นี่ฮะให้ดูครับ <coughs> อันนี้ก็คือสภาพรถที่ พับเบาะนะพี่นะต้องบอกก่อนว่าผมพับเบาะไปแล้วเรียบร้อยครับถ้าตามความเป็นจริงรถมันก็จะเป็นสไตล์แบบนี้เวลาที่เราใช้งานครับพี่นั่งเดินทางต่างจังหวัดก็แบบนี้เลย นั่งได้นะจริงๆครับบางคนเขาเอาไปขายของครับพี่ตัวนี้ก็ถอดชุดด้านหลังออกทั้งหมดได้เหมือนกัน แอร์เย็นฉ่ำถึงแน่นอนครับนี่ไม่ต้องห่วงครับพี่ พวกไฟต่างๆก็มีมาให้ครบครับแล้วก็ด้านข้างเห็นไหมมีที่วางแก้วน้ำมาให้ครบจบทุกอย่างเลยครับ ต้องบอกก่อนนะว่าสวยจริงครับพี่แล้วดูครับเห็นไหม น็อตทุกตัวครับไม่เคยขยับเลยไม่เคยผ่านการแบบ ขันน็อตมาเลยด้วยซ้ำพี่รถบ้านเดิมแท้ๆ 100% เลย เดี๋ยวผมให้ดูครับ ฝั่งธงด้านหลังทางนี้ครับพี่นี่ฮะให้ดูซุ้มครับเห็นไหมพี่ระบบโช้คทุกอย่างเดิมหมดเลยครับนี่นะ โช้คเดิมครับไม่เคยแกะไม่เคยเปลี่ยนครับส่วนตัวท่อก็คือท่อเดิมคันนี้อาจจะแต่งมาในสไตล์ของรถออกแนวอเมริกาหน่อยๆครับพี่ตัวนี้ก็จะให้พวกแม็กพวกอะไรมาให้ครบเลยจบทุกอย่างครับ เปิดเข้ามาที่ด้านในครับนี่เลย ความสวยต้องบอกก่อนว่านี่คือตัวที่จบที่สุดแล้วพี่นี่เลยครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมีมาให้ครบแน่นแล้วเรียบร้อย และตัวนี้ครับเห็นไหมมีจอมาให้ครบเรียบร้อยครับแต่ว่าตัวนี้ต้องบอกก่อนนะพอมันเป็นรถครอบครัวครับพี่ต่อให้เป็นตัวท็อปเนี่ย Paddle Shift ตัวนี้จะไม่มีนะตัวรายละเอียดตัวนี้จะไม่มี Paddle Shift มาให้ครับแต่โหมดทุกอย่างความสดความครบความคุ้มก็มีให้จบเหมือนเดิมครับพี่เดี๋ยวผมให้ดูครับว่าตัวนี้มีอะไรมาให้เพิ่มนะเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถด้วย นี่ครับด้วยหนึ่งด้วยจอครับพี่ ตัวนี้จะไม่เหมือนตัวอื่นครับ นี่เห็นไหม พอในความเป็นตัวท็อปครับ นี่โอ้โหเสียงแอร์ครับ ได้ยินไหมพี่แอร์เย็นมากครับ ต้องบอกก่อนนะ เลขไมล์คันนี้เพียง 94,000 กิโลเท่านั้นครับ กับรถสภาพสวยแบบนี้ก็จะมีตัวแจ้งเตือนทั้งหมดเลยที่ขึ้นมาบนหน้าจอนะพี่นะ ตอนนี้เปิดรถอยู่ครับ แล้วก็ไม่ได้ดึงเบรกมือนั่นเอง ก็คือเขาจะแจ้งบอกถึงความปลอดภัยของรถก่อนใช้งานครับ ในตัวของนี้ก็จะมีหน้าจอที่มาเพิ่มให้แล้วพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันก็สามารถเชื่อมต่อกับตัวนี้ได้โดยตรง หรือลูกค้าครับอยากใช้เป็นตัวสัมผัสตัวนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็แค่กดจิ้มตัวนี้อย่างนี้ครับพี่ก็จะได้เหมือนกันเลย ตัวนี้น้องต้องขออนุญาตนะ เมื่อกี้ใช้ไม่เป็น <laughs> โอเคนี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับพี่นี่เห็นไหมนำทางได้ด้วยฟังเพลงได้ก็คือใช้ระบบสัมผัสได้ แล้วก็ใช้กับตัวนี้ได้ด้วยปกติเลย ตัวนี้ครับในส่วนของการเพิ่มความเย็นอุณหภูมิ ก็จะมีทั้งระบบ AC ครับให้ความเย็นตรงนี้นี่ครับเปิดได้หมดเลยครับ อยากให้เย็นก็เพิ่มตรงนี้ อยากให้พัดลมก็จะเพิ่มตัวนี้ครับ ในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นการปรับครับพี่ให้เป่ารองเท้า แล้วก็เป่าตัวเอง แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นเป่าเฉพาะตัวเองเท่านั้นครับ ถือว่ารายละเอียดเขาเก็บงานมาดีมากนะพี่กับตัวนี้นะนี่ครับเห็นไหมไฟครับ สว่างมากตัวนี้เปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อยครบหมดแล้วครับ ตัวไฟส่องหน้าด้านนี้ก็จะมีกระจกให้ด้วยแบบนี้เลย ถือว่าจบครบคุ้มในรถคันเดียวครับพี่ ไปดูราคากันหน่อยครับพี่เหมือนที่ผมบอกครับ รถคันนี้ครับพี่สงวนราคาจบแบบโหดเลยนะ โหดแบบโหด แล้ววันนี้เราจะไม่พูดถึงโปรโมชั่นครับ เราจะพูดถึงความคุ้มค่าและสุดคุ้มจริงๆ คันนี้ราคาวันนี้เพียง 399,000 บาทครับ ราคาเดียวไม่มีจ่ายเพิ่มครับ ทั้งเหมาด้วยพี่ทั้งเหมาเลยนะหนึ่งก็คือได้เงินสดด้วย ถ้าซื้อเป็นเงินสดราคาเดียวครับ ซื้อเป็นเงินผ่อนราคาเดียวกัน และคันนี้งวดผ่อนเพียงแค่ประมาณนะ 6,000 กว่าบาทตลอดสัญญา ไม่ต้องค้ำไม่ต้องดาวครับ บัตรประชาชนใบเดียวจบเลยครับพี่ ใครที่กำลังมองหาอยู่ครับ อย่าลืมครับ คลิกลิงก์ด้านล่างที่ @CCA ครับ ทีมงานแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับ และผมเต๋าตามสั่งครับ คันหน้ารีวิวคันไหนเดี๋ยวติดตามชมต่อนะครับพี่ สวัสดีครับ